นี่ไง
<laughs> หน้าตาไม่ต่างกันเลย
หล่อเท่ไอ้เหี้ย
ไปกันดีไปกันเลยไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงปรับเป็น easy ก่อน เออ โอเค
ไปเลยเนาะ
เออ ไปเลย คือเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่มันต้องฟาร์มของเว้ย
อืม
แล้วเราต้องออกเรือไปฆ่ามังกรเว้ย
ฆ่ามังกรเลย ไม่ครับ
เออ เออ มังกรอยู่บนทะเลด้วย ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs> มังกรอยู่บนทะเลไอ้เหี้ย sea serpent อ๋อกด E เก็บของกด Tab
อันนี้ อืมอืม
อ๋อกด Tab ดูของได้
ก็คือมัน มันจะมีมอนมาหานะ แล้วก็ถ้าเห็นเป็นพวกแบบพวกถ้ำหรือว่าไอ้นั่นอ่ะ
อุ้ย
มันเรียกว่าอะ
อืมหนักแน่น
อะไรวะ ที่เออที่เขาใช้เดินทางอ่ะ ที่มัน เป็นที่ใส่กับม้าตอนเขาเดินทางสมัยก่อนอ่ะ มันจะมีกล่องเขียวๆอยู่ ถ้าเป็นกล่องเขียวๆอ่ะ มันเก็บฟรีได้เว้ย มันจะมีของอยู่ด้านใน
อ่าเกวียนเหรอเกวียนเหรอ
เออใช่เกวียนเกวียน ไหน ลองเอามาให้กูดิ
อ่าเอาไป แป๊บนึงแป๊บนึงกดโยนก่อน เอาไป
ลองถือดิ
ขนาดเกมขนาดมึงคิดดูขนาดเกมภาพกากเนี้ยกูยังหน่วงเลยอะ
นี่นี่ เหรอ
เออมันบอกให้กดเมาส์
มันวางยังไงวะ
มันบอกให้กดเมาส์หนึ่งอะ
ฮะ เมาส์วัน อ๋อ คลิกขวา วางกดคลิกขวา
กูนึกว่าเมาส์เมาส์วันเป็นนั่นน่ะเป็นคลิกซ้าย
เออ กูว่าคลิกซ้ายเหมือนกัน ปกติเขากดคลิกคลิกซ้ายกันนะเว้ย
เออปกติเขากดแต่คลิกซ้ายอะเมาส์วันอะ
ไรอ่าอารยธรรมอ่ะ
อะไรวะกล่องกล่องยังต้องใช้ทองเปิดอีกเหรอ
ใช่ มันเป็นกล่องแออไอ้กล่องเอาความสามารถ
ขี้ ขี้โมขี้แตก
ใช่ อ่ะ pickaxe กับขวาน
โหตีไม่เข้าเลย เฮ้ยใครอะ หมู่บ้าน
อู้
หมู่บ้านหมู่บ้านมีคน
หมู่บ้านพวกไร้อารยธรรม
พวกกูพวกกูมันเป็นพวก
ใช่ไหมสุดหล่อ
จ่าสุดจ่าสุดหล่อ
เนี่ยไอ้ ไอ้ถ้าเป็นกล่องเขียวๆอ่ะแล้วเปิดฟรีได้หมดเลยนะ มันจะให้ของ แต่ถ้าเป็นกล่องที่มันต้องใช้ตังค์อ่ะ มันจะให้ความสามารถแทน โอ้ยมีแต่พวกไร้อารยธรรมเว้ย
ฆ่าได้ไหมเนี่ย
เราไล่หลุดของได้นะ ตามบ้านอ่ะ เฮ้ย
<laughs> ฆ่าวัวได้ไหม
ต้องมันไล่ใครวะ เฮ้ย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 ตีกู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตีกูมาตีกู
มันมันตีกูมาเป็นมันมาเป็นแก๊งเลยกูถืออาวุธทีแม่งมาเป็นแก๊งเลย
ขอโทษครับพี่
พี่ครับผมไม่ได้ทำอะไรพี่สักหน่อยพี่พี่
ผมไม่ถือแล้วผมไม่ถือแล้ว กูกะยังว่ากูบ่ถือแล้วบักห่า
มาดิ มามาดิพี่ พี่ไม่ฟังผมเหรอพี่พี่ไม่ฟังเลยเหรอ พี่ไม่คิดจะฟังเลยเหรอ
ไอ้ใจเย็น มันยังมาทั้งกองทัพเลย หนีหนีหนี
พี่ไม่คิดจะฟังไม่คิดจะฟังใช่ไหมพี่
โอ้โหเหี้ยไอ้
คนสุดท้ายแล้วไอ้
กินขมับแม่ง
ได้
เรียบร้อยตายไอ้กระจอกไอ้ตายอุ้ยอุ้ยเชี่ยกอบลิน
เอ้ ย
ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
อีเล็ก
ฮะ
<chuckles>
กู
นั่นแหละมึงบอกไม่ผิดทีเล็ก
กู
โอ้ย
กูเห็นมึงโดนฝูงชนไล่
หนีหนีอย่าเข้ามา
เอาขวานตีดิขวานมันตีเป็นวงกว้างอยู่ อุ้ย
ไม่อ่ะเจ๊กู
โอ้ยซอมบี้ไอ้เชี่ยซอมบี้เกิด
หนีหนีหนี หนีวิ่งวิ่ง
โอ้ย ก็วิ่งอยู่เนี่ย
มึงกดแถบแล้วมึงหาหาของกินเนี่ยเอด้วยมันจะหิวเลือด
กูไม่มีอะไรกินเลย
เอ้ย
กดกินยังไงอะ
โอ้ฆ่านี่แม่พัวมึงอะ
มึงให้กูช่วยยังไงเลือดกูเหลือแค่สิบเองกูวิ่งเข้าไปกูก็ตายมึงยังไม่บอกวิธีกินกูเลย
กูแหมกูแบบพูดประชด <chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยบอกกูก่อนมันกินยังไงอาหารน่ะ
เออไอ้ไอ้กดแถบอะแล้วลากแอลากอาหารไปตรงช่องล่างสุดเลยแบบ Minecraft เลยแล้วมันจะขึ้นให้แล้วมึงก็ เลื่อนแหละเลื่อนลูกกิ้งเมาส์อะแอไปละแล้วก็กดค้างเลย โอ้ไอ้เราหัวชิบหายเลยอย่าไป
โอ้เลือดขึ้นทีละห้ากูจะฆ่าวัวกี่ตัวเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้กูมีดาบให้เนี่ยดาบทอง
เฮ้ยดาบทอง หลักไม้ครับคืออะไรนะของทองของทองก็เปรียบเสมือนของไม้
ปากเหี้ย
อ่ามึงอย่างแรก
โอ้เฟอร์วูด
อย่างแรกมึงวางมึงวางโต๊ะ
มา
smithy ก่อนแล้วจากนั้นมึงก็เรียนรู้ end game ก่อนพอเรียนรู้ end game มึงก็ไปหาของมาครับ
What the hell
ไม่ไม่เคยเล่น ARK หรอ
เอ้ยอย่าอย่าลืมอย่าถืออาวุธอย่าถืออาวุธเผื่อพวกมันยังอยู่
ขนาดพวกกูไม่ถืออาวุธพวกแม่งยังวิ่งไล่กูเลย
อ่ะ กูนึกว่ามันเห็นเราถือ เอาอาวุธซะอีก
อะไรกูแค่จะล่าวัวมึงแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอเอาเอาเห็ดไปหีหิวเลือดก่อนมา เนี่ยไอ
กูกูกินเนื้อจนเลือดกูหิวจนจะเยอะจนจะเต็มแล้วเนี่ย
เห็ดอะ เอาเหรอ แอปเปิลมันก็แดกหิวเลือดได้นี่หว่าแต่ว่าเฮ้ยก็บินมาก็บินมา
ใช่หรอ
นี่หลังอะ
ลูกเด็กเล็กแดงใครอีก
ลูกอีแป๋ว
เฮ้ยมึงมึงเอาอะไรให้กูเนี่ยทำไมกูกินไม่ได้
เฮดาเฮด มัชรูม
เหตุพ่อมึงไงที่ดอกไม้ไอ้สัส อะไรวะ เฮ้ย
ถอยไป
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับพวกกู
เดี๋ยวแมงป่าด้วย
โอ้ย
เฮ้ยถอยถอยถอยไอ้ถอยถอย
อุ้ยมัน
มึงรู้เปล่าเดี๋ยวไอ้ไอ้ไทแรนโนซอรัสเล็กแม่งยิงลำแสงไฟฟ้าได้ด้วยนะ
ใช่เหรอ
เออหลังหลังหลัง
นี่โอ้ทั้งหลังทั้งหน้าแล้วกู
หนีนี่หนีก่อนนะหนีก่อน เฮ้ยเยอะชิบหายเลย หาของที่
หลัง หลัง
รู้อยู่มันวิ่งตามกูไม่ทันหรอก
ไม่กูหมายถึงทีเล็ก
Holy fucking shit กูโยนผิดวะไอ้เหี้ย
ใช่แหละ
ไอรอนบาร์กับล็อก มีหินไหมไอ้
มีสิบห้าอัน
ขอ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 
แบบแบบแบบ แม่กูจะกดแท็บกูเผลอกด อี เอส ซี ตลอดเลย
Thank you
เพิ่มเลือดแค่นี้เองเออ
อยู่ไหนวะ
สรุปมึงเอาดอกไม้มาทำไมเนี่ย
เอามาเพื่อเป็นสีสันในชีวิต
สิ่งนึงขึ้นมาปะ
เลย อะ
นี่
อะไรอ่ะ
<laughs>
ที่อ่ะ
ใช่ยากำแพง <laughs> กำแพงเมืองจีน <laughs> ไม่ครับ ทองก็เท่ากับไม้ใช่ไหม ทองก็เท่ากับไม้
กูกูก็เริ่มคิดงั้นแหละกูนึกว่าเกมนี้ไม่จะแตกต่าง
มันคือไมครับโหลดฟรีนี่เอง
เฮ้ยด้านบนมันมีกล่องด้วยนี่หว่าไอ้
แต่แม่งเถื่อนกว่า Minecraft เยอะเลย villager มันไม่ทำอะไรพวกกูไง อันนี้กูพวกกูพวกกูแค่เดินเข้าไปหาพวกแม่งพวกแม่งก็แห่
แม่งห้าว
<laughs> ไง
ใช้บีดบูช
เอ๊ะเอ๊ะ
ด้านบนมันมีกล่องด้วยอ่ะลองครับบันไดซ่อมเออดูไหมว่ามันโดดขึ้นได้เลยวะไม่โดดขึ้นได้เลย
ยอดมนุษย์ไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮ้ยได้ gem map gem map คืออะไรอ่ะ
ยอดมนุษย์
มนุษย์ที่อะไรวะ
ก็กระโดดขึ้นได้เลยไง
เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ
แผนที่
อัญมณีทั้งเกี่ยวของธานอส
แผนที่สมบัติเนี่ย
มันมันเป็น gem อ่ะมันเป็นอัญมณีอ่ะ โอ้โหกูเกลียดขวานว่ะขวานไม้
ขวานพังเหรอ
มันตัดช้าดิกูอยากตัดแบบกรึดกรึดกรึดเลยอ่ะ
ไม่ครับเหรอ มึงต้องภูมิใจ
อะไรละสองอันไอ้เอา
มึงต้องภูมิใจในตัวกูแว็ก
เลย
กูเอาไม้มาสร้างอะไรมึงต้องภูมิใจในตัวกู
เอส นี่ไอ้ดาบ
ไอ้นาคิดคิดว่ามันคือดาบเหล็ก นี่ไงตบเกี้ยนแตกเลยเรียบร้อย
ผมเกียแตก
แม่งแกแม่งตบดังปุ๊กแบบปุ๊กเลย โคตรแบบโคตรสะใจเลยอะ
ไลฟ์คิว
แว็กแว็ก
เฮ้ยกูได้ของดีมา
กอลัมมาแว็กกอลัมมา
ไหน
ก็เนี่ยกอลัมนั่นน่ะกอลัมมา
ตัวนี้
แม่งชนไปชนมา
<laughs>
มึงยังไม่หยุดอีก
เฮ้ยไอ้แอแนะนำแอให้เปิดหาอ่ะอ่ะอ่ะอาบาริอ่าเอ่อ ability อันนี้นะมันเขียนว่า lifesteal อะถ้าเปิดกล่องแล้วมันจะเป็นรูปดาบเว้ย
อ่า
แต่ไอเอเอตอนเราทำ damage อะมันจะฮิวเลือด ให้เราด้วย
อารมณ์เหมือนดูดเลือดอะนะ
ใช่ใช่
ตอนนี้กูมีเอา ability รูปเงินเอรูปฟันอะ
เออ กูกูว่ากูจะไปสำรวจ gem ก่อนอะ
กูว่ากูจะไปหาวัวกินว่ะ
เออมึง พยายามเอาตัวรอด
นอกจากฆ่าวัวรู้งี้กูฆ่าถ้าเกิดว่าฆ่าไอ้พวกแม่งแล้วได้เนื้อเนื้อกินกูก็ฆ่าไปนานแล้ว
กล่องนำมาเปิดได้เลยดีกว่า
เหรอ
เอ๊ะกูได้กบกับบรอกโคลีใช่ใช่ใช่ ข้าวข้าวมันทำขนมปังได้เออได้หรือเปล่าวะ
มึงจะมึงจะเอาวิถีไมค์ครับมายึดติดในเกมนี่
อุ้ย
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยแว็กแว็กแว็ก
กล่องฟรี
แว็กแว็ก
ว่าอะไร
กูเจอกอลัมแบบกอลัมแบบล่ำเลยอ่ะ
<laughs> โคลาแบบลับเลยคืออะไรวะ
มาดูดิ
ลับบึกเลยเหรอ
เออดิแม่งอยู่กันเป็นแก๊ง
แก๊งสเตอร์เหรอ
แก๊งลำบึก แม่งอยู่กัน
น่ากลัวมากแน่เลยอะ
แม่งอยู่กันเรียบเลยไอ้แก๊งลำบึกไอ้เหี้ย กอลัมไอ้สัตว์
เราครับกล่องก่อนดีไหม
ไม่รู้อ่ะครับเลยก็ได้เอาไปเก็บของ
โอ้ยเฮีย
อืม
inventory กูแบบแน่นมากอะ
คนดูจะต้องชอบแน่เลย
เออว่าคนดูชอบเฮ้ยข้างๆมึงมี gem น่ะได้
ใช่เหรอ นี่ไอ้เจมแดงๆอะนะ
เออ เออลองเข้าไปดูดิมันคืออะไร
โอ้คงต้องวิ่งยาวเลยอะแม็ก
รอ
อ๋อไม่ไม่ไม่กูไปผิดทางอ๋อมันอยู่ทางไอ้พวกกอลัมนี่หว่าไอ้กูไม่ไปแล้ว
เอาเหรอ มันเฝ้าสมันเฝ้าสมบัติอยู่หรือเปล่าวะ
กูก็ไม่รู้อะแต่แม่งลำบึกแล้วกูก็ไม่กล้าไปต่อยหนึ่งหนึ่งกับมันด้วย
เดี๋ยวตายเหรอ
เออแม่งแม่งตัวแม่งเป็นหินทั้งตัวแล้วกูจะฟันเข้าไหมอะ
<laughs> สามบุรุษกล้ามตูด ต้องตายแน่เลยอ่ะถ้าเรา challenge บอสอ่ะ
เออ มึงลองไปต่อยหนึ่งหนึ่งกับสามบุรุษกล้ามตูดดูดิ
ใช่ มึงกลับมาข้าวดาบ ให้กูหน่อยดิ
กูเพิ่งได้อาหารกินเองนะเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เออมึงฟาร์มต่อเลยก็ได้ กลับมาฟาร์มไหม ให้หน่อยอ่ะ
โอ้กู กูฆ่าวัวไปหกตัวกูได้เนื้อแค่สิบชิ้นเนี่ยนะ
<laughs> I have no enemy
โอ้โหมันมึงต้องให้กูกินสิบเอ็ดชิ้นกูถึงจะ อาหารกูถึงจะเต็มหลอดพ่อ สิบชิ้นไม่ได้เออ เลขคู่ไม่ได้เออเธอไม่ต้องเลขขี้เออ ไอ้มาช่องไปน้อง กล่องไม้ลายดำอะนะ
เออ
อ๋อเปิดได้เลยโอ้ได้ยาไหม protection ยา red red pill ทำอะไรได้ไม่รู้
<laughs> ทำอะไรได้ไม่รู้
<laughs> อ๋อมันเพิ่มเลือดกูจากหนึ่งร้อยเป็นร้อยยี่สิบห้าเลย
แต่แล้วมันมาแล้ว
ไหนวะแห่มาแล้วเหรอ
ก็บอกฆ่าดีไหมโอ้ยอยู่ดีๆมึงไม่ชอบใช่ไหม เออ
เฮ้ยอย่ามากัดเฟอร์นิเจอร์กูอย่ามากัดกำแพงจีนกู
จะร้องไห้ละ
กำแพงเมือง
แต่เดี๋ยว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 
จีน ไม่สมประกอบ
<laughs> ทีเล็กเตี้ย
เตี้ยไม่พอแม่งไม่มีแขนด้วยยังมีแต่ขา ไอ้ไม่สมประกอบเว้ย อืม
มันไม่ใช่เป็นตัวประกอบเออประกอบ แต่เอาแต่อวัยวะมันไม่พร้อม
ร่างกายก็ไม่พร้อมปะทะมึงก็ยังมามาทำลายกำแพงเมืองจีนกู
เออ
เผามาก
ไหน
อยู่เรืออยู่เรือ อุ้ยอุ้ย
เออ
หน้าเผาเหรอหัวหน้าเผาเหรอ
มึงทำอะไรเพื่อนกูเอ้ยห้าวห้าว เอ้ยหลังหลังเข้า
เฮ้ยกูจะตายแล้ว
โดนดีโดนดี
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู หลังแว็ก
ทุเรศทุเรศชิบหายเนี่ย
หัวหน้าเผาแว็กหัวหน้าเผา
อะไรวะ
นี่ไง นี่ไง
ฮะ อ๋อ มันจะให้คืนชีพในอีกนี่หว่ากูนึกว่าเวลาให้คืนชีพ
อืม
ทำกล่องมาไม่ได้
ได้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 
มันของเต็มหมดแล้ว
ใครแม่งขโมยทองกูไปวะ
อ๋อ เลี้ยวกูก็ไม่รู้ว่ากูรู้ว่าของใครเองกูว่าจะเก็บมาแต่มันก็ไม่เข้าตัวกู
ทองตอนแรกทองกูมีสี่สิบห้าก่อนตายนะทำไมทองกูเหลือสิบเจ็ดวะ <laughs> ไม่สู้ผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ <laughs> ผมจะไม่เข้าใกล้พี่อีกแล้วครับพี่
ขอโทษครับพี่ ข้างว่าด่ากูแน่เลย <laughs> อย่างนั้นเรามีอะไรเอง
มึงก็อารมณ์เดียวกับพี่บูมไงตอนทำทำช่องแรกๆไง
ไปช่วยกู
อืม critical damage ตบเกียนแตกเลย
ถูกเขียนแตก
กูเลือดกูเลยยี่ยี่แปดเลยเฮีย เอากอลัมมา พี่ใหญ่กามตัว
อะ โอ้ยเหี้ยกูตบหมดแล้ว เกือบตายอ่ะ
เลือดมึงเยอะกว่ากูอีก
โห หาเห็ดแดง หาเห็ดแดงแดกได้ไอ้เหี้ยเอ๋กูว่าดีกว่ากินเนื้ออีก แต่ไอ้พวกเด็ดเนี่ยเห็ดเทียเนี่ยกินกินไปเหอะไอ้เหี้ยได้เลือกโคตรเยอะเลย เดี๋ยวกูขอเผาเหล็กก่อนเลยแล้วกัน เหล็กกูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เราโต๊ะครับอันนี้มาจากไหนวะ
กูเพิ่งกดวางไปเหี้ย
นั่นแหละมึงมึงเอามาจากไหนนี่
มึงเห็นว่าไม่ได้เหล็กเราอยู่ไหนบ้างหรือว่าเราเผาหมดแล้ววะ
เหล็กเหล็กแบบเป็น ตอนเป็นสำเร็จรูปเลยยังไม่สำเร็จรูป
แบบ อืมได้ทั้งสองแบบอะ
ไม่มีว่ะ
มีปะอ่ะให้
กางเกงทอง
เออ ไปบุกรังกอลัมกัน
<laughs> เราจะไปเผชิญหน้ากับสามบุรุษกามตุสไม่ใช่ไม่ใช่
มึงรอดูเหี้ย สักพักแม่งมืดตื้อตื้อ โดนลุมตายคาที่เหี้ย
มึงมึงดูมัน มันเกินครึ่งหัวเราแล้ว
อะไร
ตะวันมันจะตกดินแล้วมันเกินครึ่งหัวแล้วนะ
โง่ว่ะ
ทำไมตอนพวกกูจะออกบ้านมันชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยวะ
หัวมันเราต้องไปให้ได้เก็บเห็ดกินด้วย
อ๋อมันเห็ดเห็ดมันได้ตามสีนี่หว่า
เออ
ถ้าเกิดมันสีเหลืองอะมันได้มันได้ค่าอาหารเนี่ยค่าค่าค่าอาหารขึ้นโคตรเยอะเลยสีเหลืองอะ
ดีดีเดี๋ยวแจกไปเถอะ ขึ้นเหรอ
อุด อืม กูกลายเป็นไม่ไอ้กูกลายเป็นคนเก็บเห็ดแถวภาคเหนือแล้วนี่
เดี๋ยวพักเนี่ย
เอาเชี่ยไอ้แว็กหายโอ้กูหลงทางแล้วแว็ก
ไหนอะเจมคืออะไรอย่าบอกนะไอ้เชี่ยเนี่ย เหรอวะ คืออะไรไหนอะ
ใช่เหรอ
ที่ไหนอะ
เนี่ย
คือมันอยู่ที่ไหนอะ
มันมันบอกว่ามันไม่ใช่ตรงเนี้ย มันไม่ใช่ฝั่งเนี้ย
เนี่ยเราเหมือนจะถึง แล้วนะหรือมันบอกพิกัดหมู่บ้านวะ
นี่ไง
เหี้ยเจ ไหน เอออย่าอย่ากดนะอย่ากด
ไม่ได้กดไม่ได้กดกูไม่ได้กด
อย่ากด เอาใจเย็นไว้ก่อน
อ๋อมันมันเป็นที่ซัมมอนบอสหรือเปล่า
เออ เฮีย คนว่าเฮียอะไรกลับดีกว่าเนี้ย
เสียเวลาใช่ไหมเลย วายวายวายกระจอกกระจอกโยนยังโยนไม่โดนเลยวายวาย ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเออมาดิ วายไม่โดนโดนเพื่อนกันเองวายตบเกียนแตกเลยวายวายวายโยนมาดิโยนมาดิ วายไม่โดนโอ้โดนว่ะ
<laughs> เอาโดนเฉย
วายวายไม่โอ้โดนแม่งโดนได้ไงไอ้ ไม่โดน ไม่โดนก็เฮียแล้วชิบหายแล้วแม่ง โอ้ shit shit shit
เอาตัวรอดให้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกูเป็นไรอ่ะ หัวตัวบักไงเลย
โอ้ยซุ่มสูผ้ากันมาแต่ใส่นี่กูเลยสิตายแล้วนี่โอ้ shit
ไอ้เหี้ยนี่โอกาสอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์
โอ๊ยหมา ไอ้เหี้ย stamina หมดกูจะตายหมาไอ้ มาดิหมา
ตายละ ตายเลย โอ้
ไอ้พวกนี้มัน tag team กันไอ้เหี้ย
ไงมาดิ
แม่งปล่อยให้หมาหมามันล่อกูล่อความสนใจกูแล้วเราค่อยให้ก้อนล่ำให้ตามบุรุษกล้ามตูดแม่งโยนหินใส่กู
โอ้โหเป็นองเลย
โอ้โห
ทำอะไรทำอะไรเตาเผากูเป็นเหี้ยอะไรของกูมากไปเนี่ย
ไม่ต้องห่วงแว็กรออีกครึ่งนาทีแว็กรออีกครึ่งนาทีเดี๋ยวกูเกิดละ <laughs> ดีเหรอมึงเป็นดรีมเหรอ อย่ารอ
ตาย
อย่ารอแว็กไม่รอเลยแม้แต่นิดเดียวแว็ก
กูไม่ได้อยากหรอกกูแค่จะเอาตัวรอดไปวัน ไอ้ที่เตาเผากู
ที่กูบอกอย่ารอคือมึงอย่าโดดหลบอย่างนั้นแว็ก
ไอ้เหี้ยชั่ว
พวกแม่งพวกแม่งแบบถ้าไอ้พวกโยนได้แม่งแม่นชิบหายเลยเวลากระโดดหลบอ่ะ
ไอ้หลุมศพมึงอ่ะ
เกิดแล้ว เกิดดิ
อ๋อ อ๋อกูจะตายแทน โอ้
เรียบร้อย